เดินหน้าปฏิรูป
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการเดินหน้าปฏิรูปค่ะ รายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสาร รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ของผู้คนในท้องถิ่นค่ะ เพื่อให้คนไทยนั้นได้เรียนรู้และเข้าใจกันและกันมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้ค่ะเราจะไปติดตามการดำเนินงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรค่ะ โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ที่ได้มีการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ค่ะ ที่ได้ร่วมกับปราชญ์เพื่อความมั่นคง คือคุณสุริยาขันแก้ว ในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลห้วยอ้อ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ใกล้บ้านของพี่น้องเกษตรกรในตำบลห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่ค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ช่วงตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการทำการเกษตรผสมผสาน โดยเริ่มจากคุณสุริยาขันแก้วที่หันมาทำการเกษตรอินทรีย์และเกษตรผสมผสาน ด้วยการปลูกข้าว ปลูกพืชผักสวนครัว มีการขยายพันธุ์ผักและการเลี้ยงไส้เดือนไว้ทำปุ๋ย อีกทั้งยังได้รับเตาชีวมวลจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นการเผาถ่านคุณภาพสูงจากวัสดุเหลือใช้ในธรรมชาติ และสามารถกลั่นน้ำส้มควันไม้ เพื่อนำไปใช้ทดแทนยาฆ่าแมลงได้อีกด้วยครับ
ปัญหาคือเมื่อก่อนเนี่ยที่เนี่ยมันก็จะ แห้งแล้งเนาะแล้วก็ชาวบ้านไม่มีรายได้เสริมก็คือจะอยู่ไปวันๆนะครับพอเราเห็นปัญหาตรงจุดเนี้ยเราทำเองก่อนทำให้มันเป็นรูปธรรมอย่างเช่นการปลูกผักกินเองในบ้านลดค่าใช้จ่ายพอเห็นเป็นรูปธรรมได้สักปี2ปีคราวนี้เราก็เริ่มรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วก็จะมีวิสาหกิจชุมชนทั้งในเรื่องของการเกษตรในเรื่องของงานฝีมือ ช่วงเช้าก็ไปทำไร่ทำนาตอนกลางวันแล้วก็มารวมกลุ่มกันทำงานเกษตรเย็บผ้าทำพวงกุญแจทำรายได้เสริมคือหลักๆของที่นี่เราก็จะมี2งานก็อย่างที่ว่าของเกษตรกับงานฝีมือ ลดการใช้สารเคมี2นำนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาใช้ในการเกษตร3แปรรูป1ในเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์อย่างชาวบ้านบางคนที่เขามีสวนอยู่ในป่าบนภูเขาเนี่ยเราก็เอาโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้ นะครับนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของในพวกสารชีวพันธุ์อย่างเช่นไตรโคโดมาบิววีเรียหรือแม้แต่จุลินทรีย์ที่จะทำให้ต้นไม้โตเร็วเนี่ยเราก็คือดึงทุกหน่วยงานนะครับที่เขามีอะไรดีๆแหละคือดึงมาแล้วเอามาทดลองแล้วก็เผยแพร่
ฐานเรียนรู้ทั้งหมดของที่นี่ก็เพื่อให้ชาวบ้านสามารถเข้ามาเรียนรู้และนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง เพราะใช้เงินลงทุนน้อย ใช้พื้นที่น้อย และใช้น้ำน้อย อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างของคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในเมือง แล้วหันกลับมาทำการเกษตรได้อีกด้วยครับ ทั้งนี้ก็ยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ มาอย่างต่อเนื่องเลยครับ
พอเรามีแนวคิดอย่างนี้นะครับเราก็ไปขอความร่วมมือจากกรมน.กรมน.ก็จะเชิญเกษตรเชิญพช.เชิญกศน.เชิญ อุตสาหกรรมนะครับเข้ามาพัฒนามันก็จะเริ่มเข้มแข็งขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างคือรายได้คือเริ่มจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็2เราสามารถขาย งานฝีมือของเราขายออนไลน์ขายอะไรเงี้ยรายได้เขาก็จะเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่นการปลูกผักหวานป่าเนาะเราปลูกแล้วมันได้กินเขาก็มาศึกษา แล้วเอาไปใช้แล้วเขาก็ปลูกแล้วมันก็ติดหรือแม้แต่การเพาะกล้าไม้การใช้ปุ๋ยแล้วก็มาทำปุ๋ยหมักใช้เองเขาเอาไปใช้แล้วก็มันก็ดีผักก็งามแค่เดินเข้ามาแล้วเขาเห็นผักงามแต่เขาก็สนใจแหละ
เกษตรกรส่วนใหญ่นะคะ 70% ประกอบอาชีพทางด้านการเกษตร แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ว่าอยู่นอกเขตชลประทาน น้ำอะไรเนี่ยจะมีอยู่อย่างจำกัดค่ะ เราก็เลยส่งเสริมการปลูกพืชแบบว่าใช้น้ำน้อยมั่ง แล้วก็ให้หันมาใช้ สมุนไพรจากพืชธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชนเยอะแยะอะไรกันนี้ค่ะ แล้วก็สำนักงานเกษตรก็เอาพวกสารชีวพันธุ์นะคะที่ว่าเข้ามาส่งเสริมช่วยในการกำจัดโรคแมลงตรงนี้ค่ะ เพื่อให้เขาลดในการใช้สารเคมีนะคะการเปลี่ยนแปลงของที่นี่นะคะ จะมีการพัฒนาแบบต่อเนื่องเขาทำตลอดทั้งปีเลยค่ะ คือในศักยภาพของศูนย์เรียนรู้แล้วก็คนที่เนี่ยคือใฝ่รู้ใฝ่หาใฝ่ทำในตรงนี้อยู่แล้ว ถ้าเราเข้ามาสนับสนุนอะไรนิดๆหน่อยๆก็ แบบเต็มที่เลยค่ะ เต็มที่กับตรงนี้เลยอะค่ะ
คุณสุริยายังเล่าอีกว่านอกจากมีการทำการเกษตรแบบผสมผสานในรูปแบบอินทรีย์เป็นตัวอย่างให้กับชาวบ้านแล้ว ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ยังมีการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่ไม่มีวันหมด ไม่มีค่าใช้จ่าย และสามารถผลิตได้ทุกพื้นที่ที่มีแสงอาทิตย์ส่องถึง สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย โดยสามารถนำพลังงานแสงอาทิตย์ไปใช้ได้โดยตรง หรือแปรรูปเพื่อผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือพลังงานความร้อนได้และในการใช้งานนั้นก็จะไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
ผมจะรับผิดชอบเกี่ยวกับ พวก พลังงาน นะครับ แล้วก็ พวกระบบน้ำเกษตร ชุดโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะประกอบหลักๆ คือแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ตัว charger แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ครับตัวอินเวอร์เตอร์เป็นตัวแปลงไฟ อย่างน้อยที่นี่ครับมันสามารถเราเขาเรียกว่าเราสามารถทำประโยชน์ให้กับชุมชนเนาะ ผู้ที่ทำได้ผมมีสโลแกนว่าทำได้แล้วก็ใช้เป็น คือสามารถเราจับมือสอนทำได้เลยครับ แล้วก็เขาสามารถประหยัด เขาเรียกว่าซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็ประหยัดพวกค่าแรงพวกอะไรเงี้ยมันจะช่วยในการประหยัดต้นทุนของเขาครับ เขาสามารถทำได้
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้ค่ะที่ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลห้วยอ้อยังมีกลุ่มแม่บ้านแห่งบ้านแม่ลานเหนือค่ะผลิตภัณฑ์งานหัตถกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ทั้งวัฒนธรรมวิถีชีวิตการแต่งกายอีกด้วยค่ะโดยได้รับการส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐค่ะทั้งในเรื่องของการผลิตสินค้าการทอผ้าการจัดการอบรมโรงเรียนผู้สูงอายุและการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมจึงทำให้ประชาชนที่นั่นนะคะสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้และมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะทำให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับบ้านแม่ลานเหนือตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่ยังเป็นชุมชนที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันเก่าแก่ของชาวเมืองลองจึงเกิดการรวมตัวกันสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยงานฝีมือที่สวยงามโดยเริ่มต้นด้วยสมาชิกเพียงจำนวน7คนที่มีการแบ่งหน้าที่กันตามความถนัดของชาวบ้านนั่นจึงส่งผลให้สามารถดำเนินกิจกรรมของกลุ่มได้จนถึงปัจจุบันด้วยระยะเวลา6ปีเลยทีเดียวครับ
เจ้าพระยาคันธสีมาโลหกิจนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าเมืองรองที่ปกครองเมืองรององค์สุดท้ายค่ะ แล้วก็เราก็เลยมีการแกะลายนะคะ แล้วก็สืบทอดภูมิปัญญาของบรรพบุรุษนะคะที่มีมา แล้วก็จากนั้นเราก็จะมาทำงานในส่วนของผ้าหม้อห้อม ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่นะคะ เราก็เอามาแปรรูป ซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเราใช้เศษผ้าก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาทำเป็นผ้าผืนใหญ่ แล้วก็มีการพัฒนาในเรื่องของทักษะของกลุ่มแม่ๆนะคะ โดยการ ให้แต่ละคนเนี่ยว่ามีความถนัดทางด้านไหนนะคะ อย่างเช่นงานถักนะคะ งานทอ งานย้อมนะคะ แล้วก็งานเพ้นผ้าหรือว่าทำลายใบไม้ต่างๆเนี่ยค่ะ ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราเน้นก็คือในเรื่องของความสุขนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่รองลงมาค่ะ ทุกคนทำแล้วมีความสุขค่ะ แล้วก็สามารถสร้างอัตลักษณ์ให้กับกลุ่ม แล้วก็ให้กับชุมชนได้ค่ะ
ต้องบอกว่าในพื้นที่อำเภอลองเนี่ย ศักยภาพของแต่ละชุมชนมีความต่างกัน แต่จุดนี้จะเน้นในเรื่องของการส่งเสริมด้านงานหัตถกรรม เรื่องเกี่ยวกับ ลายผ้านะคะ งานหัตถกรรมที่มีกลุ่ม มีภูมิปัญญาในด้านนี้อยู่แล้ว เราจึงส่งเสริมที่จะ จัดการเรียนรู้เกี่ยวกับงานหัตถกรรม ให้สอดคล้องกับบริบทของตำบลนี้ค่ะงานหัตถกรรมผ้าพื้นบ้านของอำเภอลองก็จะเป็นเกี่ยวกับผ้าซิ่นนะคะ ก็มาปรับประยุกต์ใช้เป็น ทำเป็นกระเป๋าผ้านะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของคนในพื้นที่ด้วยนะคะ แล้วก็คนในพื้นที่ก็มีความรู้ความสามารถมีทักษะก็สามารถพัฒนาต่อเนื่องมาเป็นพวงกุญแจต่างหูนะคะ แล้วก็สายคล้องคอนะคะ ซึ่ง ก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งที่เรามีความภาคภูมิใจมากที่นำงานพวกนี้สามารถที่จะต่อยอดให้กับกลุ่ม แล้วก็สร้างรายได้ให้กับกลุ่มค่ะ ตอนนี้ก็เติบโตขึ้นหลายๆกลุ่มอะค่ะ
ด้วยความมีเอกลักษณ์และความเข้มแข็งของชุมชนแห่งนี้ จึงมีการขับเคลื่อนภูมิปัญญาดั้งเดิมให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง โดยใช้กระบวนการฝึกอบรมชาวบ้านแม่ลานเหนือตามความต้องการของชุมชน ให้ดำเนินชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนทำกิจกรรมการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ และต่อยอดผลิตภัณฑ์เป็นลวดลายต่างๆ ที่มีความสวยงามทำให้ชุมชนสามารถสร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืน ภายใต้ผลิตภัณฑ์หัตถกรรมภูมิปัญญาสร้างรายได้ครับ
ที่ผ่านมานะคะถ้าเป็นสินค้าหลักของกลุ่มนะคะก็จะเป็นในเรื่องของผ้าซิ่น ลายโบราณนะคะชื่อว่าผ้าซิ่นถิ่นพญาเมืองลองซึ่ง สืบทอด ลายโบราณนะคะอายุ100 กว่าปีนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นสินค้าหลักเราก็จะมีการทำไหมซิ่นนะคะรุ่นที่ผืนที่1รุ่นเนี่ยก็จะมีแค่99ผืนนะคะณปัจจุบันก็คือยอดจองเนี่ยยอดรุ่นที่1ก็คือเต็มแล้วนะคะก็จะขึ้นรุ่นที่2นะคะแล้วก็การที่เรานำอัตลักษณ์ของเมืองแพร่นะคะโดยการนำผสมผสานระหว่างลายผ้าซิ่นตีนจกนะคะกับการย้อมห้อมค่ะอันนี้ก็จะเป็น นวัตกรรมหรือว่าเป็นสินค้าแบบใหม่ที่สามารถสร้างความยั่งยืนให้กับ กลุ่มแล้วก็ให้ชุมชนได้อย่างแท้จริงค่ะ
การที่กลุ่มนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในหลายๆชิ้นงาน ซึ่งมีความโดดเด่นจากที่อื่น ก็คือ 1 ในเรื่องของ รูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่ออกมานะคะ ที่นี่จะเน้นในส่วนของ การทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของคนในพื้นที่ใช้วัตถุดิบที่มีในพื้นที่อย่างเช่นการย้อมสีธรรมชาติซึ่งวัตถุดิบเหล่านี้ อยู่ในชุมชนอยู่แล้วไปเชื่อมโยงไปถึงการดำเนินชีวิตที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ก็คือใช้ต้นทุนในชุมชนมาแปรรูปให้เกิดรายได้ให้กับคนในชุมชนอันนี้ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่เราได้มาส่งเสริมให้กับกลุ่มค่ะตอนนี้ก็เติบโตขึ้นอย่างที่เห็นค่ะผลิตภัณฑ์ต่างๆของบ้านแม่ลานค่ะ
กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็ได้เข้ามาชักจูงครับให้ทางกลุ่มนะครับผมมาลงทะเบียนขึ้นทะเบียน OTOP ของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับหลังจากทางกลุ่มขึ้นทะเบียนปุ๊บเนี่ยเราก็จะส่งทางกลุ่มครับเข้าไปอบรมในโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ทางกลุ่มเองเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ครับในการขอรับรองมาตรฐานสินค้าชุมชนแล้วก็จะมีสิทธิ์เนี่ยเข้าทำการคัดเลือกครับคัดสรรดาวของทางกลุ่มนี้นะครับจะเด่นในด้านของผลิตภัณฑ์ของผ้าซิ่นผ้าตีนจกแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปผ้าซิ่นผ้าตีนจกนะไม่ว่าจะเป็นตัวกระเป๋า ตัวย่ามนะครับหรือว่าจะเป็นสินค้าที่เอามาทำเป็นพวงกุญแจนะครับตรงนี้จะเด่นไม่เหมือนกับที่ไหน ในด้านของลวดลายต่างๆอยากจะทำลายไหนเขาจะทำมาแต่เขาไม่สามารถทำซ้ำได้ดังนั้นกระเป๋าหนึ่งใบเนี่ยก็จะมีแค่หนึ่งลายคือเขาทำในระบบกลุ่มที่มีความชัดเจนและก็เข้มแข็งกลุ่มมีการขยายตัวเพิ่มเรื่อยๆไม่ใช่ว่าลดลงนะครับทุนของกลุ่มเองก็มีกลุ่มมีความเข้มแข็งขนาดนี้เราเห็นและศักยภาพเขามีแน่นอนก็เลยเข้ามาสนับสนุนแบบเต็มที่ในส่วนของกรมนนะครับทางกรมนเองเนี่ยก็ได้มาการเชิญให้ทางพช.เข้าไปร่วมเป็นวิทยากรนะครับในเรื่องของการส่งเสริมด้านการตลาดทางพช.เองเนี่ยก็มีเรื่องของทุนที่เอาไว้สนับสนุนให้กับกลุ่มทุนนี้คือสิ่งสำคัญเราก็เลยส่งเสริมในจุดนี้ด้วย
ปัจจุบันกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์และหัตถกรรมตำบลห้วยอ้ออำเภอลองเป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดแพร่และได้รับรางวัลชมเชยวิสาหกิจชุมชนระดับเขตอีกด้วยครับทำให้คนยอมรับมากขึ้นชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากการจำหน่ายสินค้าซึ่งในอนาคตจะเชื่อมโยงไปสู่การท่องเที่ยวโดยชุมชนที่มีความสวยงามแปลกใหม่และก็จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมในชุมชนทั้งหมดอยู่ในระดับกลางและระดับสูงสิ่งที่ตามมาก็คือชุมชนมีความสุขแน่นอนไม่ต้องออกไปจำหน่ายสินค้าภายนอกหมู่บ้านครับนั่นก็ทำให้หมู่บ้านสวยงามสำหรับนักท่องเที่ยวซึ่งก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัยครับ
ตัวเองมีใจชอบในด้านนี้ด้วยนะคะก็มาดูแล้วก็มาศึกษาเรียนรู้ก็โอเคค่ะทำแล้วมันได้เจอเพื่อนเยอะ ได้ความสามัคคี ได้อะไรหลาย ๆ อย่างอะค่ะได้ความรู้เพิ่มเติมมั่งอะไรเงี้ยบางทีเขากรมนมาสอนมั่งกศนเมื่อก่อนเป็นกศนนะคะมาสอนนี่เราก็ได้ความรู้เยอะแยะเลยค่ะก็วันไหนว่างก็ทำบางทีเรามีงานบ้านแล้วก็หยุดไปก่อนแล้วว่างเราก็ทำอะไรเงี้ยก็ปักถุงปักย่ามปักผ้าถุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นจุดเด่นเลยค่ะลายดอกสักมีเยอะมากค่ะความแตกต่างคือที่เราได้แบบว่ามาเจอเพื่อนฝูงได้ความรู้ไปแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มีงานไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ให้เหมือนให้เราให้ความรู้กับ คนหลายถิ่นนะคะหลายหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ได้เรียนรู้จากเราเขาก็ดีใจผลิตภัณฑ์เขาออกมาอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจวันนี้ได้มาเรียนรู้ในเรื่องย่ามอย่างเงี้ยเขาก็ได้กลับได้ถือย่ามกลับไปบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนการให้ด้วยการอนุรักษ์ด้วยอนุรักษ์ลายไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดเด่นของกลุ่มน่าจะเป็นความเข้มแข็งค่ะ การร่วมมือร่วมใจกันมากกว่า ความสามัคคีค่ะ แล้วก็ความสุขที่มันเกิดขึ้น ณ ปัจจุบันก็คือกลุ่มก่อตั้งมาถึงเกือบจะ 6 ปีละ ก็คือทุกคนก็ยังอยู่ร่วมกัน แล้วก็เพิ่มจำนวนสมาชิกในทุกๆปีค่ะ ท่านไหนที่สนใจผลิตภัณฑ์ของบ้านแม่ลานเหนือนะคะ ก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเราจะมีศูนย์การเรียนรู้นะคะ ซึ่งมีทั้งทางด้านการเกษตรนะคะ แล้วก็ทางด้านงานฝีมือค่ะ หัตถกรรม ก็คือในการพัฒนาบุคลากรในกลุ่มอะค่ะ เป็นวิทยากรจิตอาสา แล้วก็หลายๆท่านนะคะ ก็สามารถเป็นวิทยากรที่สามารถรับงานค่ะ แล้วก็ประกอบอาชีพเป็นวิทยากรงานทางด้านงานฝีมือค่ะ อย่างที่สินค้าที่เห็นนะคะ อันนี้จะเป็นผลงานของกลุ่มแม่ๆทั้งหมด และตอนนี้เราก็จะมีการขยายให้กับกลุ่มเยาวชนค่ะ ในอนาคตนะคะ
คุณผู้ชมคะศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบลห้วยอ้อนับว่าเป็นความมุ่งมั่นที่สร้างอนาคตให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดีค่ะเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดของการพัฒนานั่นก็คือประชาชนต้องได้รับประโยชน์มากที่สุดค่ะคุณผู้ชมโดยยึดหลักความพอเพียงและสนับสนุนการกระจายผลประโยชน์จากการพัฒนาให้แก่ประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะซึ่งจะนำไปสู่ความรักความสามัคคีและการอยู่ร่วมกันทำมาหากินกันอย่างสุจริตค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือแนวทางในการสนองนโยบายของรัฐบาลที่ทุกภาคไม่ว่าจะเป็นภาครัฐรวมไปถึงภาคเอกชนประชาชนนะคะที่ต่างช่วยกันและต่อยอดตามความถนัดของตนเองเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะและในช่วงนี้นะคะเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกันในช่วงคนไทยหัวใจอาสาค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป